แล้วนะคะ วันนี้นี่มาถาแล้วมาถามูแล้วมาหอจอดถึงพี่น้องมาถาเจอแล้วเกรียงไกรอิสานศิลป์อลังการมากนะคะ วันนี้ทีมงานแพรวพราวแสงทองนะคะ รับเชิญนะคะหมอลำร้อยล้านพี่น้องค่ะมาหอดจอดถึง บรรยากาศโอ้โหกว้างขวางมากแล้วก็ใหญ่มาก ฟ้าสะอ่อน เพื่อแล้วหีสอมพี่น้องค่ะ มาคือนางเนียนค่ะ นางเนียนก็ยังไม่ยันพ้นนี่ล่ะ มาหอดจอดถึง อลังการมากนะคะ เวอร์
แจ้งให้ศิลปินทราบก่อนนะคะศิลปิน สคริปต์หน้าที่สอง สคริปต์หน้าที่สองรวมกันเฉพาะสคริปต์หน้าที่สองก็พอนะคะศิลปิน standby นะคะ พิธีกรเรียนเชิญค่ะ
แบบฉากแบบอลังการมาก ฟ้าสะอ่อน หมอลำร้อยล้าน เกรียงไกรอิสานศิลป์ มาหอดจอดถึงพี่น้องค่ะ
ก็ดุลละ
ว่าเอาของลงมาแล้วใช่ไหมหรือว่าไปเอาอยู่รถ
เอามาหมดแล้ว
โอเคครับ
แมน
วันนี้โคเตอร์ดูแลความสวยให้กับคุณวีนะคะ
เข้าพุ่นเข้าพุ่น เอาไม่อันก็มาขึ้นหมู่บ้านเลย หมู่บ้านก็เป็นในห่างอยู่
เออเออหุ่นเหรอฮัทฮัท
สวยเหมือน อุ้ยมันเป็นกระจกแล้วไม่มีอะไรได้ไง
เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในนะคะ บอสตั้มนะคะ แล้วก็บอสเกียงไก่นะคะ วันนี้เราก็มาเสริมทัพนะคะ มารับเชิญนะคะ จากทีมงานภูทรแสงทองแล้วก็มีมิวจิแสงทองคำด้วยนะคะโอ้โหบรรยากาศน้องๆก็กำลังจะซ้อมนะคะบอสน่ารักมาก เดี๋ยวรอดูนะคะ บอกเลยว่าอลังการมากใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วรีบๆเข้ากลุ่มได้เลยนะคะ สถานที่แบบกว้างขวางแห้งไงแห้งพี่น้องค่ะ ก็รอคิว ซ้อมน้องๆเขาก็จะซ้อมนะคะ มาหอจอดถึงพี่น้องค่ะอลังการสมชื่อหมอลำเงินล้าน หมอลำร้อยล้านนะคะ แบบปังมาก วันนี้เข้าชมได้นะคะ แล้วก็มีบัตรออนไลน์ด้วยนะคะ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ เข้ากลุ่มปิดได้เลยนะคะ
และนี่คือแดนเซอร์ปีที่หนึ่งของวงหมอลำเกรียงไกรอิสานศิลป์
เบิกอะไรมีห้องเดียวอะไรกระจกได้หัน อ๋อ พี่สาวสวย สวัสดีครับ อันนี้ห้องรับรองศิลปินนะคะ แบบอลังการแฮงเพื่อนเฮ็ดห้องไว้ให้พร้อมนะคะสำหรับทีมงานเรานะคะ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วที่เพจเข้ากลุ่มกันนะคะ
นี่ทีมงานเรามาถึงแล้วนะคะ
เช็ค เช็คหนึ่งสองเช็คเช็คเช็ค
เป็นไดเวทีฉากกระจก
สวย แบบมันเหมือนสามมิติสี่มิติห้ามิติไปเลยอ่ะ
อลังการมาก
มันวิจิตรดีอ่ะ
อีหลี
ประชาสัมพันธ์นะครับรถ
แม่
สวย
สวย
ที่อยู่
พี่น้องเบิ้ง
มาก
บริเวณข้างในนะครับ
ไปจอยเบิ้งฉากพี่น้องป๊า
ขออนุญาตนำรถออกนะครับ
ด เบิ้งฉาก
ภายนอกด้วยนะครับ
ฉากเวทีเขาเจ้าอุ้ยแบบสวยอลังการอ่ะ
นะครับ
ถึงแล้วนะคะสำนักงานออกไปแล้วไปข้างนอก
รถที่
สำนักงานหมอลำเกรียงไกร
ไม่มีความเกี่ยวข้องนะครับ กรุณานำรถออกนะครับด้วยนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับไป
นี่นะคะ
ถึงรถทุกคันนะครับ
เรา ทีมงานเราก็มาถึงแล้วเป็นบางส่วนเหลือรถมินิบัสนะคะ
ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องนะครับเรียนเชิญ จอดด้านนอกนะครับ
พี่น้องเมืองป๊อด นี่ เกรียงไกรอีสานศิลป์นะคะ เบิร์ฉากเบิร์เวทีกระสอบป๊อด เวทีกี่ห้องอ่ะ
สิบสาม
สิบสามห้อง ร่างกายแม่มึง
คนฝั่งโน้น
ใหญ่มาก
มัน ต่อมาแล้วแบบมันสวยมาก
เออมันมีข้างนี้ออกมานี่มันมีข้างตรงนี้ออกมา
สไตล์แบบ แบบ
มันสวยอ่ะมีข้างตรงนี้ออกมามันสวยมากสีกับแบบ เป็นม่วงขาวอ่ะพี่น้อง งามแห้งวันนี้มีน้องยูกิมีพีพีมีอ่าเอสพีแบรนด์เรานะคะมีบอสแพรแล้วก็น้องซันนะคะ ทีมงานเราก็มาถึงแล้วเป็นบางส่วนนี่มีร้านขายของแล้วก็ทีมงานเรามาถึงแล้ว นี่นะคะ นี่เบเบ้ก็มาถึงแล้วอันนี้น่าจะเป็นทีมงานเขาเจ้าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
ขอเชิญแดนเซอร์ทีมพี่พศขึ้นบนเวทีเลยค่ะ
ทีมไรค่ะ
blocking แป๊บนึงค่ะ
ทีมไรค่ะ
ขอเชิญแดนเซอร์ทีมพี่พศนะคะขึ้นบนเวทีได้เลยค่ะ
น้องยูกิก็มาถึงแล้วนะคะมันบอก
ไม่ได้กี่ขึ้นรถแล้ว
บอก
น้องน้องขึ้นรถแล้ว
ทีมพี่พศเชิญค่ะ
ยูกิน้องยูกิก็มาถึงแล้วแต่น้องขึ้นบนรถแล้วนะคะนี่ทีมงานเรา
บนเวทีได้เลยค่ะ
ทีมงานเขาต่อแบบแดนเซอร์แบบไลฟ์อ่ะข้างหลังแบบไลฟ์ แดนเซอร์เยอะมากก็มีสองร้อยชีวิตผมแบบแดนเซอร์ แดนเซอร์หลายแห้งมาถึงแล้วจ้าทุกคนดู เขาเจ้ากำลังสีลั่นสกิปกำลังซ้อมลั่นสกิปนะพี่น้องสาดเสือกับปูตองเต้นหนาเด้ที่เลยพี่น้องเบิ่ง
ทีมอาจารย์นักดนตรีหนูขอสักอีกสิบนาทีได้ไหม
สาด สาดก็มาเขาเจ้ามาปูรอเต็มเลย
เร่งให้หนูนิดนึงเดี๋ยวหกโมงก็จะไม่ให้ใช้เวทีแล้ว
โอ้ยนี่น่าจะเป็นรถคูเตอร์ไหม น่าจะเป็นรถคูเตอร์มาถึงแล้วนะคะ
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามทดสอบ
นี่ส่วน รถเราก็ไปจอดข้างนอกแล้วพอดีว่า เรารถตู้ไปจอดข้างนอกแล้วแมน
test test หนึ่งสอง test หนึ่งสอง
คูเตอร์
test หนึ่งสอง test test
มันต้องไปจอดข้างนอกอ่ะขนของลง
test หนึ่งสองสามสี่ประชาสัมพันธ์นะครับไปยังเจ้าของรถนะครับที่ไม่
แม่เรา
บอ
ได้มีส่วน
คูเตอร์
เอาเงินมานี่
เกี่ยวข้องในงานนะครับเดี๋ยวเราจะให้ขยับออกไปจอดด้านนอกทั้งหมดนะครับ
บางไม่นะซื้อบางไม่ มาขอเมีย เอามาขอเมียก่อนพอ
นี่อย่าง
ประชาสัมพันธ์นะครับทุกท่านนะครับ
ท่านซื้อได้นี่กระดาษไกลหลังไม่มาได้นี่มาขอเมียก่อนได้ถือเงินมา
นี่อย่างมาขออีอย่าง
ประชาสัมพันธ์ครับ
สีชื่อบักไม่ แต่ว่าไกลหลังไม่มาแล้วประกาศซื้อยันเมียได้
ประชาสัมพันธ์ไปถึง
ก็เลยเอาเงินถือเงินมาไกลหลังไม่มามาขอเงินเมียแล้วกันมาขอได้หาเจ็ดบาทจะไปซื้อบักไม่ได้พ่อ
รถทุกคันนะครับที่จอดบริเวณภาย ข้างในสนามนะครับ จะต้องนำรถออกไป
ตอนแรกครับ
จอดอยู่ด้านนอกนะครับ
เนี่ยมาขอก็ถือว่ากินบวบวบรถ
ประชาสัมพันธ์ไปถึงรถ
ไปยังซื้อไป
นี่นะคะทุกคน
ที่ จอดอยู่ครับอันนี้ครับ
ฉากแสงเวที
อันนี้อันนี้
คนของซอยเล่าไปนะ
สวยมาก ไปค้นซอยเล่าที่ไหนไป
เบอร์สามครับ เบอร์สาม
คูเตอร์ก็มาถึงแล้วจ้าพโยนกำลังไปขนของซอย
ทดสอบ ทดสอบ
นี
ทดสอบอันนี้เบา
่
อันนี้เร่งเร่งเท่ากันไหมครับเร่งไมค์เท่ากันไหมครับ ทดสอบ อันนี้ดังกว่า ทดสอบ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 
สวรรค์อาณาจักรเขาจอดพี่น้องเบิง
ทดสอบหนึ่งสองสาม
มีโดมด้วยนะคะ
ทดสอบ ทดสอบอันนี้เบา
โดมแบบใหญ่เด้อหุ่นเบิง โดมใหญ่มากนะคะมันนี่คือมองเบิงหมอลำมาทาฝนตัวกับสิแม่นางเบิงของแม่ใดเด้อพี่น้อง นี่ฉากสีเสียงรอชมแบบเปิดไฟเปิดอย่างแห่งสีร่างกายเลยพี่น้องหาไม่ได้ฉากเนี้ยนี่มันเห็นไฟมันแบบสีงามขึ้นคนนี้ได้ฉาก นี่นะคะ ก็จะมีห้องรับรองให้ทีมงานคือ กว้างแล้วก็ใหญ่มากห้องรับรองอยู่ด้านหลังนะคะ ไปพี่น้องกับสิภาพไปเบิ่งห้องรับรองอยู่ด้าน นี่เดินมานี่เราจะเป็นห้องรับรองด้านหลัง ห้องรับรองของเราอยู่ด้านหลังจ้าห้องรับรองอ่ะทีมงานเราเป็นห้องไฟห้องมันเลยเด้พี่น้อง
เช็คเช็คเช็คจี จี
ป๊าบเลย
อีกตัวเช็คเช็คเช็คจี
คุณเตอร์มาถึงแล้ว สวัสดีค่ะคนไม่สวย
ทำไมเนี่ย
ห้าสิบบาทนะคะ
เอ้ยข่อยสิบ่ได้คนหลังผมเอารถไปจอดข้างนอก
ของกินที่วันนี้ นี่ค่ะทุกคนไปเราจะพาไปดูห้อง ห้องรับรองนะฉากพวกมึง แดนเซอร์หลายแห่ง แดนเซอร์คือเยอะมาก เราจะพาไปดูห้องรับรอง ของทีมงานเรา กว้างแล้วก็ใหญ่มาก ห่วยคือไม่ได้ถามเราเนาะไปดิ นี่คือห้องรับรองของเราจ้าทีมงานเราก็ นอนรอเพราะว่าเราขึ้นตอนห้าทุ่มนะคะโอเค